เอาอีกแล้วครับวันนี้ฮะทีมงานโคกแย้ครับวันนี้เดินทางมาที่จังหวัดอะไรครับผม จังหวัดอะไรครับ
ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทราโอ้โห เราเดี๋ยววันนี้เราจะไปทอดแหกันนะฮะนะ
เดินทางไปทอดแห
โอเคคือเราเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมาฉะเชิงเทราแล้วก็วันนี้เราทีมงานเราพร้อมเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ไปทอดแหกันนะครับ วิถีชาวบ้านครับวิถีชาวบ้านนี่ฝนตกหนักนะครับเราทำวิธีครับเอ้าปาตะไคร้ครับ นี่ฮะคนนี้นี่ คนนี้นี่โซซิงฮะไม่เคยโดนอะไรทิ่มเลย นะครับโซซิงปาตะไคร้ โอ้โหเนี่ยมีสูตรด้วย รับรองน้ำท่วมแน่นอนครับ
โอ้ตามมันเสียนานแล้วครับผม ที่ตามมันเสียไปตั้งแต่ มันตั้งแรก
นี่ครับจะสาธิตการทอดแหนะฮะวันนี้จะไปหาปลา
มีน้ำมันด้วยไหมคะถ้าจะทอดแหอะ
อ่า อ่าทอดแหในน้ำไม่ใช่ทอดในกระทะ
อ๋อ
อันนี้ครับ อ่าอันนี้เป็นแห กี่นิ้ว
กี่ซอก
ได้กี่ศอกกี่ศอก ไป ครับ หกศอกแหหกศอกนะ หกศอกสามว่า
อืม
จับพอดีพอดีนะ
แหมถนัดจริง เปลี่ยนอาชีพได้แล้วมั้งไม่ต้องทำแล้วสนามอ่ะ
ดูครับ น้ำไปเป็นปลาให้หน่อยเร็ว ไปเร็วน้ำปลาเร็ว เนี่ยฮะ เรามีครับเสื้อส้มจะเป็นปลานะฮะ
ไอ้หลุดเฟรม
เฮ้ยมานี่หน่อยมานี่ เสื้อส้มจะเป็นปลาครับ นี่ครับ นี่ครับเส้นทางที่จะเข้าไป หาปลานะฮะ <laughs> จะแคบๆหน่อยนะครับมีรถสัญจรไปมาตลอดเวลาครับ ถังอะไรนะฮะ
ถังใส่ปลาครับ
ถังใส่ปลาโอ้โหดูครับแหมถ้าเต็มวันนี้นี่รับรองเอาไปขายได้เลยฮะ เอาละครับถึงแล้วนะฮะที่ทอดแหของเราครับ นี่ครับเซียนคนเดิมคนเก่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ หาเจอจนได้ครับนี่แหล่งน้ำของเราครับ ที่จะทำการหาปลาครับ วันนี้ทีมงานโคกแย้ของเรานี่เดินทางมาไกลถึงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็เลยมาถึงปราจีนบุรีเลยนะฮะ นี่ครับแหล่งน้ำเนี่ย ทีมงานเราเตรียมพร้อมแล้วครับ นะเอ้าเราจะทอดบ่อเล็กก่อนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยฮะเอาแล้วครับโอ้โห ว่าเจอเขาให้แล้วครับมา น้ำของเรานะครับ แหล่งน้ำของเรา ใหญ่มากครับ บ่อยังใหญ่เลยฮะ ดู เอ้ยอย่าไปเหยียบนาข้าวเขานะ เดี๋ยวโดนเขาด่า เออแหล่งน้ำ
ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว เรามาแตกเว้ยจ้ะ
อืม
เฮ้ยค่อยๆค่อย
เฮ้ย เจ้าถิ่นนะครับแหมมาหาอยู่เป็นประจำนะคนนี้ ต้องอ๋อต้องเข้าไปข้างในอีก อืม มีลงขายไว้ อืม ได้ไหมฮะหมายมีปีตัวไหม มีอยู่นะ อ๋อ ทางจะลงค่อนข้างลำบากหน่อยฮะ ดู ได้ตัวยังได้ตัวยัง ได้ตัวแล้วเอาเฮ้ยเรียบร้อยดิหนึ่งตัวครับแหมหนึ่งแต้มฮะ โอ้โหไปทำยังไงมาครับเนี่ย ได้มาแล้วครับหนึ่งแต้ม แล้วดูถังครับโอ้ โอ้โหถังเนี่ยสุดๆไปเลยฮะ ใหญ่เหลือเกินครับก็ คอยยืนรอแล้วก็รอลุ้นนะ แต่ที่แน่ๆครับได้แล้วหนึ่งแต้มนะครับ กระมังใส่แทบไม่ได้เลยครับที่จะใส่ใส่ปลา เอาได้อีกหนึ่งแต้มครับโอ้โห นู่นครับมา ลงไปแล้ว เอาละครับมีตัวครับมีตัว นี่ต้องเอาแหขึ้นมาก่อนครับแต่ปลาก็ยังมีผุดให้เห็นครับ เอาแหขึ้นมาก่อน แล้วรอลุ้นกันในจังหวะที่สองที่สามกันต่อ ได้อีกแล้วโอ้โหนั่นไม่ต้องใช้แหเลยครับคนนี้ ว่ามือเหล็กดูดจริงๆฮะ แหไม่ต้องครับคนนี้ครับคำคำเดี๋ยวก็เจอ แล้วดูถังโอ้โห ถังใหญ่จริงๆ ครับคนนี้นี่แหไม่ต้องฮะ โอ้โหถนัดถนัดงมนะคนนี้ฮะ นางงมไปเรื่อยฮะ ไปเลยครับบรรยากาศน้ำไหลแบบนี้ แหมรู้สึกสดชื่นกับธรรมชาติเลยครับ อ๋อแต่แต่เจอตัวแล้วใช่ไหมฮะ เจอตัวแล้วแต่ยังจับไม่ได้ครับ ว่า ไม่ธรรมดาครับคนนี้แล้วดูเม้มปากแบบนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่ครับเฮ้ยยังไงยังไงฮะยังไง ยังไงครับ โอ้โห
ไม่ต้องใช้แห
สุดๆไปเลย โอ้โหฝีมือล้วนๆนะไม่ต้องใช้เนี่ยต้องต้องไล่
ใช้ฝีมือล้วน
ไล่ปลาจากริมหลิ่งให้เข้าไปหาคนที่จะหว่านแห เอาละครับแต่พร้อมแล้วก็ นี่ครับเซียนโอ้โหจากศรีสะเกษครับคนนี้ โอ้โหหวานบานจริงๆฮะเดี๋ยวลองดูว่าจะมีปลาอยู่ในนั้นอีกกี่ตัวไอ้จังหวะนี้ปลาอะไร ปลากระสงโอ้โหปลากระสงเลยฮะดูฮะไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โหนี่ครับปลากระสงฮะได้มันแล้วครับมาคอยเสิร์ฟก็ยังช่วยทีมงานหาอยู่นะครับคนนี้ลงน้ำลึกไม่ได้ครับล่าสุดเพิ่งไปโดนหมากัดมาฮะ เลยไม่ค่อยถูกกับน้ำเท่าไหร่ได้อะไรขึ้นมาดูครับประคองไอหินประคองมาทำไมวะเมื่อกี้ ติดหินไหมติดโอ้ยสุดๆแล้วปลาอะไรครับเนี่ย ปลากระบอกครับอือเอาละฮะว่า โอ้โหได้มาเรื่อยๆครับได้มาเรื่อยๆเย็นนี้มีกับข้าวแน่นอนครับวันนี้ โอ้โหอีกคนนึงก็ เป็นหนุ่มอายุสิบแปดครับเพิ่งเคยหัดงม อีกคนนึงก็งมมาวิ่งหูดูครับปลาขึ้น ทีมงานเดินน้ำจับได้บ้างครับไหนโชว์หน่อยฮะโชว์หน่อย
ๆได้ทั้งกุ้งทั้งปลาทั้งหอย
ไหนฮะ ได้ทั้งได้อะไรนะ
อุ้ย กุ้งปลาหอย
กุ้งปลาหอยครับโอ้โหนี่โอ้โหสามอย่างในกุ้งปลาหอยถ้ามีน้ำเต้านี่เป็นการพนันได้เลยนะฮะ
สามอย่างเลยสามอย่างเลย ครับผม ได้หมดเลยครับ
โอ้โห โอ้โห มีปลาขึ้นให้เห็นแล้ว แล้วจังหวะนี้จะทอดปลาหรือเปล่าเดี๋ยวก็ดูโอ้โหใจได้ฮะ ว่า ทอดบานอยู่ฮะ มีโอกาสแน่นอนครับจังหวะนี้ เฮ้ยเดินดูดีดีๆนะหนู ระวังมัน เหยียบอะไรบาดอะไรนะระวังด้วย นี่ครับจังหวะนี้ต้องงมแล้วฮะต้องงมแล้วว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เจอเซียนเข้าไปทีมงานโคกแย้ครับ เดินทางมาไกลเลยครับวันนี้ ก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยครับ ปลาน่าจะมีค่อนข้างเยอะเลยฮะมีคนมาหาหลายคนเลย เจอตัวไหมหนู ค่อยๆดิค่อยๆเดี๋ยวก็นี่ หาก่อน
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีนะครับโดนครับ
เฮ้ย เฮ้ย เอามีงมอีกแล้ว เฮ้ย ตึกตึกเหรอ เฮ้ย โดนไหม อันนี้คือต้องเอาขึ้นมาก่อนนะครับ นะไม่รู้มีตัว เอามีมีเอาเอาโอ้โห เอาอีกแล้ว งมอีกแล้วเว้ย หินนะ อะไรวะ ที่ ทำหน้าที่ถือกระถางเพื่อใส่ปลาก็ทำหน้าที่เต็มที่ครับ นะเดินไปหาทำเลเพื่อที่จะ นะมองหาจุดที่จะทอดแหต่อไปครับ ไปจุดอีกหนึ่งจุดฮะจุดนี้น่าจะ ไม่ได้นะฮะต้องรอดูอีกจุดหนึ่งว่า จะมีโอกาสที่จะได้ปลาหรือเปล่างานยังพร้อมฮะ แต่รอรถผ่านไปก่อนครับ รถค่อนข้างเยอะเลยฮะ แต่เส้นทางนี้ค่อนข้างอันตรายนิดหน่อย ก็เป็นอีกหนึ่งหมายฮะ ทีมงานลงไปสำรวจก่อนครับว่าจะสามารถทอดได้หรือเปล่า เรามีตัวไหม นะต้องให้ทีมงานคอยสำรวจก่อนฮะ นี่ครับลงไปแล้วครับทีมงาน หมายคนถือคนถือถังใส่ <laughs> ใส่ปลานี่ แหมถังใหญ่เหลือเกินครับโอ้โห นี่จะได้เต็มกระถัง <laughs> จะแบกกลับยังไงครับเนี่ย นี่ครับทีมงานพร้อมแล้วสั่งผ้านะครับมาหาที่มีปลาขึ้นด้วย มีโอกาสนะครับมีโอกาสแบบนี้ มาขึ้นลำก่อนฮะ มาแต่ต้องชม <laughs> ต้องชมคนที่ถือถือกระถังเลยฮะ มา ถังแกใหญ่จริงครับโอ้โห ดูว่าเอาไปฮะนำทีมโดยหนุ่มตันนะครับตั้งท่าแล้วจะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันครับจะได้หรือเปล่า มีปลาผุดมีปลาขึ้นให้เห็นนะฮะ ตั้งท่าแล้วจะลองหว่านดูก่อนไหมเอาละครับดูติด <laughs> ยังหว่านไม่ได้ครับยังติดอยู่มาต้องมีทีมงานเข้าไปช่วย เฮ้ยโอ้มีปลาขึ้นฮะมีขึ้นให้เห็นด้วย ต้องดูครับว่าจะมีตัวไหม หนึ่งโอ้โหมีขึ้นให้เห็นโอ้โหดูเฮ้ยโอ้โห เอาแล้วเดี๋ยวลงไปชมกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ มีปรากฏเหรอ ไอ้ติดติดปรากฏเหรอ มีไหมโอ้โหไม่มีติดฮะพยายามลำเลียงแหขึ้นมาก่อน ผมนี้ได้ไปสองตัวเหรออันนี้ได้สองตัวใช่ไหม ก็ใช้วิธีงมเหมือนกันนะคำคำงมงม ก็เจอ ฟองงมอะไรวะ <laughs> นี่นะฮะ เฮ้ยได้แก้วเหรอไหนเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยคนนี้นี่แห่ไม่ต้องเลย
กุ้งครับพี่กุ้ง
โอ้โหกุ้งกันเลยเนี่ยแจ๋วแจ๋วโอ้โหมาได้ทั้งกุ้งครับมาแต่ถังมันจะใส่จะพอใส่หรือเปล่าถัง <laughs> โอ้โห อย่างเงี้ยเลาะริมลิ่งริมลิ่งก็ ปลาก็พอมีได้ฮะ ไอ้มึงงมอะไรอยู่วะปอน <laughs> ไอ้ยังไงกูเริ่มคำลูกนิมิตอยู่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะยกเหรอเฮ้ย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 ปองเฮ้ยโอ้โห ยกทำไมวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ปลาขึ้นนะอื้อหือกับโดนหัวกันเลยทีเดียว ว่าลงไปแล้วนะครับ แหลงลงไปแล้ว นี่ครับเริ่มงม เฮ้ย นี่ครับงมหินเหินงมไปหมดครับ ยังงมงมหายหากันอยู่ นี่ครับโอ้โห มาแต่บรรยากาศธรรมชาติมากๆครับโอ้โหนี่ฮะ เหมือนทานน้ำตกเลยครับ สวยงามครับ รู้สึกเย็นสดชื่นเลยฮะไปหนึ่งแต้มครับ ผมว่าแหทิ้งไปฮะงมดีกว่านะครับไหนโชว์หน่อยฮะโชว์หน่อยโชว์หน่อยครับโอ้โหก็ได้ปลาอะไรฮะ
ปลากระดีได้น้ำครับ
กระดีได้น้ำโอ้โหดูฮะวิธีการใส่เอ้าเอ้าหลุดแล้วมีหลุดโอ้โหตัวใหญ่มากฮะแล้วดู แล้วปล่อยปล่อยโอ้โห ได้หนึ่งตัวครับมาโอ้โหปลาอะไรฮะ
ปลาขยง
ปลาขยงโอ้โห ไหนครับ
ปลาไม่มีหัวครับ
ปลา โอ้โหปลาหัวขาดไปแล้วครับมาดูปลาขยงครับไหนโชว์หน่อยโอ้โหได้มายังไงครับเนี่ย ใส่ไปหนึ่งยังยังพยายามงมหากันอยู่
ตัว
เซียนงมเลยนะครับ แต่แกเป็นคนชอบงมอยู่แล้ว ดูฮะเซียนงมเลย นี่ดำมุดดำเลยดิเฮ้ยดำเอาดำน้ำไม่ได้ฮะมันงมแหแหต้องดำหน่อยดิ
น้ำตื้นเลย
น้ำตื้นเหรอ เจอแล้วฮะเจอแล้ว มีสะดุดได้ไหม
อยู่ในแห
อยู่ในแหโอ้โหเอาไม่ไม่น่าจะได้ครับถ้าอยู่ในแหนี่มีโอกาสได้แน่นอน แต่ว่าต้องเอาออกจากลูกนิมิตก่อนนะครับ <laughs> ตัวนี้ก็ยังงมอย่างต่อเนื่องครับ
ตายถูกครับ
ได้ไหมครับตัวนี้โลกว่าปะ ไหนดูแน่โลกว่าเห็นโอ้โหจากการงมนานๆแบบนี้อาจจะประมาณโลครึ่งหรือสองโลอ่ะ
สามโลครับ
สามโลโอ้โหไม่มีดิ้นเลยวะสู้หน่อยดิดิ้นสู้หน่อยดิ ยังยังจะรอดูโฉมโอ้โหแต่งมหอยเขานะครับแหมท่านี้นี่ยังก็ <laughs> เต่า กำลังควานหาอะไรอยู่เลยครับโอ้โหท่าทาง มุ่งมั่นเต็มที่ครับ ผักยี่หวาแบบนี้หาดูยากนะฮะ นะไม่ใช่หาดูกันง่ายๆนะครับเด็กๆสมัยนี้อาจจะไม่เคยเห็นนะครับผักยี่หวา นะต้องย้อนกลับไปประมาณสามสิบปีครับถึงจะเห็นกันแบบเยอะมากมายนะฮะ
เอาบอกแล้วเปิดอะไร
เปิดฝาเปิดฝาเปิดฝาตัวใหญ่เปล่าโอ้โหเนี่ยฮะโอ้โห ว่าถึงขนาดต้องดำครับต้องดำเลยทีเดียวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหายไปแล้วครับหายไปแล้วเห็นแต่หมวกครับหายไปแล้วเห็นแต่หมวกสงสัยตัวใหญ่หรือเปล่าโผล่ขึ้นมาแล้วเป็นไงฮะเป็นไงใส่หัวนะได้หรือเปล่า หลุดมือครับ เสียดายครับโอ้โห
อีกช่องนึง
ออก อันนั้นอันนั้นหมวกมันขาด
เฮ้ยจับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจับว่าไงจับจับว่าไงจับ
เฮ้ยเขาได้ติดตลอดอ่ะ
เฮ้ยจับ
เฮ้ย
ว่าไงจับว่าไง เฮ้ยตัวใหญ่เปล่า
แบบนี้เป็นไง
หน้าตาน่าสงสัยเหลือเกินจ้ามึงเนี่ย ไอ้ห่า ว้าว้าคนเดินน้ำคนเดินน้ำเครียด ใส่ลมหน้าดูครับคนเดินน้ำมือสั่นครับมือสั่นโอ้โหตัวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยสั่นว่ะเฮ้ยสั่นว่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นหักนะโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหดูครับมาอันนั้นนะ
นิ่งเลย นิ่งเลย
โอ้โห มากินแล้วไปต่อได้เลยครับจากสั่นๆนี้หายเลย โอ้โห เอา หนึ่งสองเฮ้ย โอ้โหจะได้ว่ะ เออเป็นมวยซุ่มว่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นเป็นไงครับได้ไหมเฮ้ย เฮ้ยโอ้เอาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม ว่าเห็นเขาเงียบๆแบบนี้ครับเขามวยซุ่มนะคนนี้ฮะ
ทีมงานผมครับคน
โอ้โหดิ้นดิ้นนะดิ้นโอ้โหดูครับมา
ยกแทบไม่ไหว
โอ้โห มาตัวใหญ่จริงๆครับทีมงานนี่เอาขึ้นครับนี่ได้เลยครับโอ้โห สุดๆไปเลยครับมาจังหวะนี้ แม่ก็ถือว่าได้ออกแล้ววันนี้ได้ออกแน่นอนถ้าลองได้เข้าหูกันแล้วมีโอกาสที่จะเป็นตัวใหญ่หรือเปล่า
เก็บแผล
เก็บ อ๋อเก็บแผลเหรอโอ้โห มานึกว่าซุ่มปลาตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่ครับตัวใหญ่อุ้มมาแล้ว
กระเบนนะพี่
กระเบนเหรอเฮ้ยไปดูที่กระเบนโอ้โหแบบนี้มีกระเบนด้วย ดูขึ้นมาเล่นน้ำครับเมื่อกี้เห็นตัวเลยฮะ เมื่อกี้เห็นตัวขึ้นมาแบบแป๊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 บเลย อยู่ไหนอยู่ไหน นี่ครับหอยหอยเขาเรียกหอยแม่น้ำนะครับหอยแม่น้ำกินได้นะครับอร่อยด้วยฮะหอยแบบนี้ อ่ารอแล้วฮะ นี่น่าจะเป็นโคมที่สิบนะฮะโคมที่สิบแล้ว แหมโคมนึงก็ใช้เวลานานอยู่ครับเพราะว่ามันต้องงมต้องหาที่อยู่ในแหนะฮะ ไอ้ไอ้ที่เขาไอ้ที่เขาดักไว้อย่าไปเอาของเขากี่กี่ตัวปะ แต่ถ้าเกินห้าตัวก็ไม่เป็นไรนะอย่าไปเอาแต่ว่าถ้าเกินห้าตัวก็ไม่เป็นไร <laughs> คนที่อยู่ริมหลิ่งก็บริการเต็มที่ครับโอ้โห ว่า บรรยากาศนะฮะถึงจะเป็นแอ่งเล็กๆแต่ปลาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวทำให้ทีมงานของเรานี่ตื่นเต้นได้ตลอดเวลาครับ เนี่ยฮะอุ้ยแต่ว่า เขาเจอแล้วเขาบอกว่าน้ำหางกระจายนะครับน่าจะตัวใหญ่ครับตัวนี้กำลังเวียนหากันอยู่ เดี๋ยวจะได้ตัวแล้วจะเอามาบอกนะว่าเอามาให้ชมนะครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนครับ โอ้ยเอาแล้วครับได้มาแล้ว โอ้โห นี่ครับกิจกรรมยามว่างนะครับ งานไม่มีทำก็ มาหาจับปูหาปลากันนะครับ ค่อยๆงมไปเรื่อยๆ นี่ครับหนุ่มที่ยังไม่มีเมียก็อย่างเงี้ยครับงมไม่ค่อยจะรู้เรื่องครับงมไปเรื่อย <laughs> มีคนถามถึงประวิตรด้วยครับแต่ประวิตรไม่ได้มาครับวันนี้ ครับเจอเซียนจากศรีสะเกษครับแหมเซียนศรีสะเกษจะขึ้นแล้วฮะ <laughs> เนี่ยของแท้ครับแหมดูจากการขึ้นแหเรา น่าจะอยู่ในวงการนี้มาไม่ต่ำกว่าสิบยี่สิบปีครับคนนี้ฮะ <laughs> ไม่ต้องใช้แหไม่ต้องใช้อะไรครับใช้มือค้ำอย่างเดียวเฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ยตัวใหญ่เหรอเฮ้ยเอาแล้วโอ้โหได้อีกแล้วครับคนนี้โอ้โหดูโชว์หน่อยฮะโชว์หน่อยว่าสุดยอดจริงๆครับคนนี้แหไม่ต้องได้อีกหนึ่งแต้มครับมา โอ้โหเห็นแอ่งน้ำน้อยๆแบบนี้นี่ปลาเยอะเลยนะฮะน่าจะเป็นปลาที่ ไม่สามารถที่จะขึ้นไปข้างบนได้ครับเพราะตกอยู่ในแอ่งน้ำน้อยๆนี่นะฮะโคมที่สองผ่านไปแล้วครับเอาขึ้นก่อน เดี๋ยวรอโคมที่สามต่อไป หวานสักยี่สิบโคมก็ยี่สิบตัวแล้วฮะ ไม่ต้องห่วงครับวันนี้ยันสี่ห้าโมงเย็นนะครับแล้วค่อยกลับกันฮะ ค่อยๆค่อยๆหาไปทีละน้อยละน้อยครับ นะตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ครับ ตัวสองตัวก็เอาไปหมดนะครับตอนนี้จังหวะนี้วินาทีนี้เศรษฐกิจแบบนี้ตัวเล็กตัวใหญ่เอาหมดครับขึ้นเกิดอะไรขึ้นไอ้ปองปองเอาถังไปใส่ก่อนเร็ว โอ้โหดูครับได้ไหมหนึ่งตัวฮะ ดูครับปลากระซิวดิ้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 วอยู่นะฮะ โอ้โหนี่ครับว้าได้มาอีกสองสามดูครับโอ้โห สุดๆไปได้โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โหว่า เนี่ยกิจกรรมยามว่างครับวันแรงงานนะ นะเราต้องหยุดตามประเพณี แต่ปากท้องก็ต้องสู้ครับยังหาอยู่อยู่เรื่อยๆเฮ้ยตัวใหญ่เหรอ เฮ้ยไปไหนอะ อยู่ในแหเหรอ โอ้ แม่งเอ้ย
รู้เข้าปาก
แม่งเฟี้ยงมันจะเฟี้ยงเข้าปากเลยเนี่ยโอ้โหได้มาอีกหนึ่งแต้มครับโอ้โห
สามแต้ม
สามแต้มแล้วฮะแหมคนลำเลียงเสบียงฮะ คนดูแลกระถัง
แก้แก้แก้
ใส่ปลาแล้วก็คนลำเลียงเสบียงครับมาแล้วฮะโอ้โห มาอีกหนึ่งตัวโอ้โหได้อีกแล้วหนึ่งตัวครับโอ้โห มาสุดๆไปเลย โอ้โหเอาแล้วครับวันนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วฮะ นี่ครับวันหยุดแรงงานครับ นะเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์แต่ว่าเราหยุดไม่ได้ครับต้อง ปากท้องเราย่อยตลอดเวลาครับต้องหากินอยู่ต่อเนื่องฮะ เสบียงครับมารู้ใจ เหลือเกินครับคนนี้ฮะโอ้โหส่งมาแล้วครับหนึ่งแก้วเป็นน้ำบริสุทธิ์นะฮะเป็นน้ำที่สะอาดที่สุดเลย น้ำแร่ครับเป็นน้ำแร่ เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับเฮ้ย ปลาตัวใหญ่ครับเฮ้ยยังไงฮะโอ้โห มันมีไซส์ใหญ่กว่านี้เปล่าวะเนี่ย เฮ้ยดูครับโอ้โห โอ้โหแต่ว่าไซส์สวยนะ ไซส์สวย อีกแล้วครับ ว่า
แก้วแล้ว
สุดๆเลย
แต่ไม่ได้โมเมเนี่ย
โอ้โห ปลาเยอะฮะปองปองเฮ้ยโอ้โหปองมือไวจัดโอ้โหเอาเลยครับมา ทำเป็นเล่นไปนะครับได้มาอีกหนึ่งแต้มครับกำลังเก็บหา ตาต้องไวครับ โอ้โหทีมงานโคกแย้ชุดนี้นี่ไม่ธรรมดาครับเดินทางมาไกลแต่ก็ยังนะไม่ทิ้งฝีมือบ้านๆฮะ นะครับ โอ้โหโชว์นิดนึงครับโชว์นิดนึง โอ้โห
มาแล้วตาตาบอดแล้ว
สุดๆไปเลยครับมา โอ้โหครับเข้าอีกหนึ่งถัง
สองตัวมันปลาปลาเข้าอ่ะ ตัวท้ายปลาเข้า
มาวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเลยครับ ถูกฮะ หมายคนลำเลียง <laughs> คนลำเลียงน้ำนี่ก็ดูแลดีจริงๆครับโอ้โหเดินให้ดีนะครับขากลับเห็นเสียขาเซๆนะฮะอย่าตกน้ำลงไปนะครับ
ตัวนี้ตาไม่บอดนะครับ
ตัวนี้ตาไม่บอดนะครับโอ้โห สุดๆไปเลยครบสมประกอบนะฮะโอ้โหเป็นปลาฉลาดนะฮะ ได้แล้วครับหนึ่งแต้มอันน่ะมีส่งมีส่งเสบียงฮะอ้นโอ้โห อย่างนี้อยู่ได้ทั้งคืน <laughs> เนี่ยแต่ก็มีคนดักเอาไว้นะครับไม่รู้ว่าทำไว้เป็น กับดักปลาหรือเปล่าครับนะปลาไหลลงไปก็อาจจะติดอยู่ตรงนั้นแล้วก็จับได้ง่ายฮะ แล้วหนุ่มปอนก็ได้จังหวะพอดีครับ จังหวะนี้เป็นโคมที่สี่ครับเอามีปลาขึ้นให้เห็นแล้วก็จะงวหรือเปล่าโอ้โห โห ว่าสุดๆไปเลยครับจังหวะนี้ โอ้โห ฟัดกันเป็นปุ้มเลยครับโอ้โห อือหือเฮ้ยมีโอกาสมีโอกาสดิพวกนี้งมก่อนงมก่อน มีโอกาสมีโอกาส โอ้โหเสียดายครับปลาขึ้นสวยๆครับแต่บานหวานไม่บานฮะ อือหือ แต่แต่เดือนบอกว่าปกติไอ้จ๊าบเนี่ยหวานได้แค่แหสามศอกเท่านั้นเหรอ อันนี้เจอแหหกศอกเข้าไปหวานไม่เป็นเลยฮะคนนี้ เฮ้ยเอาได้อีกแล้วครับโอ้โห สุดๆไปเลยฮะคนนี้ครับ มือเหมือนมีตาครับคนนี้เฮ้ยกุ้งอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหสวยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์หน่อยครับว่าปกติหายากนะครับกุ้งแบบนี้ โอ้โหในกินโชว์ในกินโชว์กินโชว์ฮะไอ้ไอ้จ้า เก็บไว้ก่อนครับกุ้งแม่น้ำครับ ปล่อยไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าดูแล้วลักษณะเหมือนอยู่มานานครับตัวดำปีเลยก็ไม่กล้ากินนะครับปล่อยไว้ก่อนครับตามธรรมชาติครับ โอ้โหได้มาอีกหนึ่งแต้มครับสำหรับกุ้งครับ โอ้โหบ่อนี้สุดๆไปเลยฮะดูอันนี้กุ้งไอ้กุ้งล็อบสเตอร์เปล่า
โอ้ไม่กล้ากินหรอกมันแข็ง
ไม่ใช่ไม่มันกล้ากุ้งล็อบสเตอร์เปล่า
กุ้งแม่น้ำเลย
กุ้งแม่น้ำเหรอโอ้โหเอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
กุ้งธรรมชาติ
กุ้งธรรมชาติครับเก็บไว้ก่อนครับ
กินไม่ได้มันแข็ง
พี่นัทบอกว่ากินไม่ได้ครับ
มันไม่หวาน
<laughs> ดู ดูจากสีกุ้งไม่น่ากินเลยไอ้ปล่อยหรอ รู้สึกจะอยู่มานานนะต้องโชว์กินกันแบบสดๆนะครับ
แพ้มันปล่อยไปก่อน ถ้ามีเจียวก็จิ้มกินเลยอย่างเงี้ย
นี่ฮะแบบนี้ครับโอ้โหนี่ครับหนุ่มศรีสะเกษของแท้ครับโอ้โหอร่อยเหลือเกินนะครับบอกหวานหน่อยๆสุดๆไปเลยถ้านอนควานหาของเขาครับโอ้โหมาเดือใหญ่ตัวใหญ่เฮ้ยเอาแล้วโอ้โหต้องกำลังเสริมมากำลังเสริมเข้าไปช่วยแล้วฮะแต่ดำโอ้โหกุ้งมาอย่างไกลดำมาแค่นี้เองเนี่ย เฮ้ยน้ำหางขนาดนี้เฮ้ย เฮ้ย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 น้ำหาง
ติดเลยหรือเปล่าวะ
เออ
โอ้โห
เอาให้ดีเอาให้ดีฮะเอาให้ดี มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน โอ้ใหญ่ด้วยครับ ทีมงานบอกน้ำหางกระจายเลยครับ เจอเปล่าเจอเปล่าเฮ้ยเจอเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง เฮ้ย <laughs> ตัวเล็กเหรอโอ้โหแต่ตัวใหญ่ยังอยู่นะเฮ้ยมันต้องเจอเฮ้ยแต่ว่าแหมันบานไปถึงนู่นเลยนะเว้ย เฮ้ยเอายังไงเฮ้ยไอ้จ๊าบ เออมึงโอ้โห กูตกใจหมดเลยฮะ ไป มาลุ้นกันครับสำหรับโคมนี้นะฮะ ว่าจะมีปลาหรือเปล่า ถือว่าเป็นโคมทิ้งทวนเลยก็ได้ก็ว่าได้ฮะสำหรับโคมนี้ครับ เพราะว่าจะมืดแล้วนะฮะ ถ้าไม่กลับโคมนี้ก็เดี๋ยวปลาเน่าที่ได้มา กินไม่อร่อยนะฮะ เดี๋ยวมาดูครับโคมสุดท้ายจะได้ไหมแล้วก็ และก็ <laughs> ไม่ได้ครับไปต้องกลับบ้านเลยนะเป็นไงครับวันนี้รู้สึกไงครับ
สนุกครับ
ไปรีวิวนะครับแหมถือว่าประสบความสำเร็จครับวันนี้ฮะได้ปลาไปอ่อมนะครับวันนี้ครับวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะฮะ แต่วันนี้มี นำทีมโดย หนุ่มนัทฮะ
ปิดจ็อบเลยครับพอ
ปิดจ็อบครับดูฮะ
พอได้ออมอยู่ครับ
พอได้อ่อมนะครับวันนี้ครับโอ้ถือว่าประสบความสำเร็จครับนะสำหรับวันหยุดแรงงานนะฮะ ทีมงานเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ
ก็ รู้สึกว่าน้ำมันกว้างหาปลายากหน่อยครับ
อ๋อ อ๋อหาปลายากโอเคโอเคสุดยอดนะฮะวันนี้นะโอ้โห ใบอ่อนเลยนะ ยอดเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับเดี๋ยวแวะตลาดกันหน่อย เดินทางกลับแล้วก็แวะตลาด ไปซื้อ อุปกรณ์ในการที่จะเอามา ทำอ่อมนะฮะ ครับบ๊ายบาย อ่อมต้องใส่ผักอะไร
จังหวะนี้อย่างไรแล้วมาไม่ได้ครับสกัดบอลออกไป
นี่ครับปลาที่ไปหามานะครับ ได้มาก็เรามาออกนะฮะ
จังหวะนี้เปิดบอล ชิ้นครับ ลูกชิ้นครับน้องน้องผู้ใหม่ครับให้โอกาส
อ๋อผักชีลาว
มาดูครับ
ที่มันอมน้ำปลาร้าเออเนี่ยทั้งตัวเลยก็ได้เนี่ย เนี่ย
อย่าไปอย่าไปยกไม้ยกมือที่นี่ไม่ใช่สภาเจอกับชุดรับแขกด้วยครับ อย่างไรแล้วมาจังหวะนี้โอ้ยจังหวะบังครับมาสุดยอดที่ไหนจำ
ที่เป็นปลาธรรมชาติเลยนะ